เทคนิคการจำ1นาทีจบปิ๊งเคมีกายภาพ เคมีเปลี่ยนสารใหม่ใช่ไหม ร้อนแรงมีสีมีแสงมีควันมีไฟปั้ง กายภาพก็ได้ภาพเดิม ภาพเดิมคืออะไร ภาพเดิมสารเดิม คนเดิม เช่นกระบวนการละเปลี่ยนสถานะนั่นเอง สวัสดีค่ะน้องๆก็เจอกับพี่แก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แก้วจะมาสอนเรื่องราวของเคมีกายภาพ เคมีกายภาพเนี่ยคืออะไรใช้ในการสอบเข้าม.4 และโรงเรียนเตรียมวิศวะชั้นนำเลยทั่วประเทศนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อสอบออกอะไรบ้าง แล้วตรงนี้ข้อสอบออกบ่อยมาก ไหนเรามาดูตัวอย่างโจทย์ โจทย์ข้อนี้บอกว่าจงระบุการเปลี่ยนแปลงต่อไปนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือทางเคมี แล้วทีเนี้ยสองตัวเนี้ยมันต่างกันยังไงเราไปดูกันดีกว่า การเปลี่ยนแปลงทางเคมีและทางกายภาพนี่นะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีคืออะไร การเปลี่ยนแปลงทางเคมีคือการเปลี่ยนแปลงที่มีการเปลี่ยนสารใหม่ อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเปลี่ยนสารใหม่ เปลี่ยนสารใหม่กลับคืนไม่ได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเช่นน้องเนี่ยทำปฏิกิริยาต่างๆแล้วเกิดการระเบิดเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงแบบนี้เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีก็คือกลับคืนไม่ได้ กลับไม่ได้ นะครับ กลับคืนไม่ได้ ได้สารใหม่ไปเลย เปลี่ยนแปลงทางเคมีก็เหมือนเปลี่ยน ไปเลย เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปเลย ไม่ย้อนคืนกลับมานะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีก็คือกลับคืนไม่ได้ได้สารใหม่ไปเลยจ้า ทีเนี้ย ยกตัวอย่างเช่นอะไร ยกตัวอย่างเช่นนี่ไง เกิดการระเบิดนะครับ เกิดการระเบิดปึ้มเข้าไป เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยกลับคืนไม่ได้นะครับ ได้สารใหม่ไปเลย มีสี มีแสง มีควัน มีไฟ มีความร้อน อันถัดมาแล้วกายภาพล่ะ กายภาพภาพเดิม กายภาพภาพเดิม ภาพเดิมเช่นอะไรครับ เช่นกระบวนการที่ได้สารเดิม กระบวนการที่ได้สารเดิมก็ยกตัวอย่างเช่น การที่เปลี่ยนสถานะต่างๆ การเปลี่ยนสถานะของสาร เช่นในรูปนี้ น้ำที่เป็นของแข็งกลายเป็นน้ำที่เป็นของเหลวสิ่งนี้เรียกว่ากระบวนการเปลี่ยนสถานะ คือของแข็งกลายเป็นของเหลวเพราะฉะนั้นน้ำจากน้ำแข็งน้ำเดิมกลายเป็น H2O เนี่ยเหมือนเดิมนะการเปลี่ยนสถานะเช่นน้ำของแข็งสถานะ SS คือ solid ของแข็ง กลายเป็นน้ำที่เป็น liquid ของเหลวนะครับ พี่ก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูเทคนิคการจำสไตล์พี่แก้วกันนะครับสไตล์พี่แก้วเนี่ย ง่ายๆเลยอะไรเป็นเคมีมันย้อนไม่ได้ถูกปะเพราะฉะนั้นอะเคมีอะจะต้องมีคำว่า มีความร้อนไงเคมีก็จะแบบอะไรที่มีเคมีเปลี่ยนแปลงทางเคมีคือร้อน แรงเคมีร้อนแรง มีสี มีแสง เนาะ เคมีร้อนแรงสีแสงควันไฟจบเลย เคมีร้อนแรงสีแสงควันไฟเคมีร้อนแรงสีแสงควันไฟ กายภาพก็เป็นภาพเดิมกายภาพเป็นภาพเดิมกายภาพเป็นภาพเดิมกายภาพภาพเดิมแปลว่ากายภาพสารเดิมนะครับอะไรที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับเคมีต้องมีความร้อนแรงกลับคืนไม่ได้เคมีร้อนแรงสีแสงควันไฟกายภาพภาพเดิมเคมีร้อนแรงสีแสงควันไฟกายภาพภาพเดิม อ่ะ จำได้ยังจำได้แล้วไปดูข้อสอบกันดีกว่าปึ๊บกลับไปดูข้อสอบของเราข้อสอบของเราบอกว่า ให้ระบุว่าสารต่อไปนี้เป็นกายภาพหรือเคมีโอเคเผาถ่าน เคมีร้อนแรงสีแสงควันไฟเผาเบอร์นี้กลับคืนไม่ได้ตอบเคมีนะ เคมีเนาะตอบเคมีเนาะ ต่อมา สกัดน้ำมันหอมระเหยจากพืชการสกัดคืออะไรการสกัดก็คือ น้องเนี่ยมีสารอยู่สารมันอยู่ในใบพืชน้องแค่เอาสารจากใบพืชเนี่ย มาทำอะไรมาอยู่ในขวดเพราะฉะนั้นสารมันเป็นสารเดิมแค่เอาออกจากใบมาอยู่ในขวดดังนั้นอันนี้เป็นอะไร กายภาพ เพราะว่าสารเดิม ระเบิดเคมีร้อนแรงสีแสงควันไฟตอบเคมี การเป่าแก้วเป็นรูปทรงต่างๆถามหน่อยแก้วเดิมไหม แก้วเดิม เพราะฉะนั้นของเดิมตอบกายภาพภาพเดิมกายภาพภาพเดิมกายภาพคนเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเคมีและกายภาพนั่นเองนะครับสมบัติทางเคมีและกายภาพ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างข้อสอบที่เราจะใช้ในการสอบเข้านะครับในคอร์สต่างๆนะ เพราะฉะนั้นก็จบและในเรื่องของเคมีกับกายภาพก็หวังว่าน้องๆคงจะได้ไอเดียการดูการเปลี่ยนแปลงของเคมีและกายภาพนะจ๊ะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะถูกกี่ข้อเม้นมานะ เม้นมาเลยถูกกี่ข้อเนี่ยเม้นมาเลยว่าถูกกี่ข้อใครถูกหมดคือเก่งมากโอเคบ๊ายบาย